สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับเพิร์ทนะคะ ในรายการเม่าใหม่เจออะไร ก่อนอื่นนะคะ ก็ขอยินดีต้อนรับทุกๆท่านเข้าสู่ช่อง Money Hero ค่ะ เรามาร่วมกันสร้างสังคมนักลงทุนคุณภาพไปพร้อมๆกันกับ Money Hero ค่ะ วันนี้นะคะเรามาต่อกันในส่วนของศัพท์หุ้นน่ารู้นะคะ ซึ่งเพิร์ทได้นำเสนอไปแล้วบางส่วนนะคะสำหรับคำยอดฮิตที่นักลงทุนมักจะใช้พูดคุยกันนะคะ ใครที่ยังไม่ได้ดูก็สามารถย้อนไปดูใน อี พี ที่แล้วได้นะคะ สำหรับวันนี้เรามาต่อกันในส่วนของคำศัพท์ที่เหลือค่ะ คำแรกที่นำมาเสนอในวันนี้นะคะ ก็คือคำว่าไม้ค่ะ ซึ่งหมายถึงจำนวนครั้งที่เราจะซื้อหุ้นนั่นเองนะคะ ยกตัวอย่างเช่น เรามีความตั้งใจจะซื้อหุ้น A จำนวน หนึ่งหมื่น หุ้น เราอาจจะแบ่งเป็นสองไม้ ก็คือไม้ที่หนึ่ง ห้าพัน หุ้น และไม้ที่สอง อีก ห้าพัน หุ้น รวมเป็น หนึ่งหมื่น หุ้นนั่นเองค่ะ ต่อมาคำว่าถัวค่ะ มาจากการถัวเฉลี่ยนั่นเองนะคะ ในกรณีที่เรามีต้นทุนหุ้นที่สูงนะคะ เราอาจจะต้องการถัวเฉลี่ยก็คือซื้อหุ้นในราคาที่ต่ำกว่านั้นเพื่อลดให้ต้นทุนของเราเนี่ยต่ำลงค่ะ คำต่อมานะคะ คำว่า cut ค่ะ มาจาก cut loss นั่นเองนะคะ ได้ยินก็เจ็บแล้วนะคะ แต่ว่าก็เป็นสิ่งที่นักลงทุนมือใหม่จะต้องทำนะคะ การ cut loss ก็คือการยอมขายหุ้นตัวนั้นแม้ว่าเราจะขาดทุนอยู่นะคะ เพื่อปกป้องต้นทุนของเราแล้วก็ไม่ให้เราขาดทุนมากไปกว่านี้นะคะ ในกรณีที่เรารู้สึกว่าหุ้นมันมาผิดทางแล้วล่ะ แล้วมันก็อาจจะลงไปลึกมากๆ ทำให้เราขาดทุนมากไปกว่านี้ได้ค่ะ สำหรับคำว่าเด้งนะคะ คำนี้จะมีความหมายในสองบริบทค่ะ บริบทแรกก็คือ ราคาหุ้นที่กำลังปรับตัวลงอยู่นั้น อยู่ดีๆก็ปรับตัวขึ้นขึ้นมานะคะ เหมือนกับลูกบอลที่ลงพื้นแล้วเด้งขึ้นนั่นเองนะคะ บางเหตุการณ์ก็แบบคัดแล้วเด้ง เจ็บ <laughs> เอาละค่ะ อีกบริบทหนึ่งนะคะ อันนี้เป็นความหมายดีเนาะ จริงๆเด้งก็ดีหมดแหละเนาะ เด้งในกรณีที่เป็นหุ้นเด้งนะคะ เหมือนที่อาจารย์ภูมิชอบพูดบ่อยๆเนาะ ก็คือการที่หุ้นที่เราถืออยู่เนี่ยทำกำไร หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ ก็คือหนึ่งเด้งอย่างสมมุติจากราคา สิบ บาทไปเป็น ยี่สิบ บาทนะคะ ก็กำไรเป็นกอบเป็นกำเลยค่ะ สำหรับคำต่อไปนะคะ เจ้าหรือเจ้ามือ เวลาเราได้ยินใครพูดถึงเจ้าหรือเจ้ามือนะคะ ก็จะหมายถึงคนทำราคาตลาดหรือว่า Market Maker นั่นเองนะคะ ซึ่งส่วนนี้ก็ใช้วิจารณญาณกันเอาเองนะคะ บางคนก็ว่าไม่มีอยู่จริงหรอกนะคะ เขาเหมือนกลุ่มคนหรือบุคคลปริศนานะคะ ที่จะคอยทำราคาหุ้นหรือราคาตลาดนะคะ ด้วยกลไกอะไรบางอย่างที่เราก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะ เพราะฉะนั้นเราเปลี่ยนเรื่องดีกว่าค่ะ คำต่อมาก็คือคำว่าลากค่ะ ก็จะยังอยู่ในหมวดของเจ้ามือนะคะ ซึ่งก็จะเกิดขึ้นใน การที่ราคาหุ้นเนี่ยจู่ๆก็ปรับตัวขึ้นอย่างแรงมากๆนะคะ เสมือนมีมือที่มองไม่เห็นเนี่ยกำลังลากราคาหุ้นตัวนั้นขึ้นไปอยู่นะคะ ส่วนคำว่าทุบนะคะ ก็จะมีความหมายที่ตรงกันข้ามกับคำว่าลากนั่นเองนะคะ หมายความว่าราคาหุ้นตัวนั้นกำลังร่วงลงอย่างแรงมากๆด้วยแรงขายมหาศาลเลยนะคะคำต่อมาคือคำว่า ลิ่งค่ะ ก็จะย่อมาจาก ceiling หรือที่แปลว่าเพดานนั่นเองนะคะ ก็คือเพดานราคาขอบเขตราคาของหุ้นตัวนั้นนะคะ ซึ่งตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยปัจจุบันได้กำหนดเพดานราคาของหุ้นไว้ที่บวก สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของราคาปิดวันทำการก่อนหน้านะคะ เชื่อว่าทุกคนอยากมีหุ้นลิงอยู่ในพอร์ตแน่นอนค่ะคำต่อมานะคะจะเป็นคำที่ตรงข้ามกันนะคะ เมื่อมีเพดานราคาสูงสุดของวันนะคะ ก็จะมีราคาต่ำสุดของวัน ซึ่งก็คือ floor นั่นเองนะคะ หรือที่แปลว่าพื้นเนาะ คือมันอยู่ที่พื้นและไม่สามารถลงไปได้มากกว่านี้แล้วนะคะ สำหรับขอบเขตการ floor ก็จะอยู่ที่ลบ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของราคาปิดวันทำการก่อนหน้าเช่นกันค่ะ คำต่อมาก็คือการติดคุกหรือติด cash นะคะ ก็ย่อมาจากการติด cash balance นั่นเองนะคะ การที่หุ้นตัวหนึ่งจะติด cash ก็จะเกิดจากการที่มีอัตราการแลกเปลี่ยนซื้อขายสูงผิดปกติในระหว่างวันนะคะ ทำให้ราคาเนี่ยมีความผันผวนแล้วก็อาจจะขึ้นแรงจนผิดปกติไปค่ะ ก็จะถูกตลทนะคะ เข้ามาประกาศว่าหุ้นตัวเนี้ยติด cash balance ซึ่งก็จะมี สาม เลเวลนะคะ ประกอบไปด้วย ที หนึ่ง ที สอง และ ที สาม ตามระดับความรุนแรงนะคะ ซึ่งเราก็จะเห็นหุ้นของเราเนี่ยมีการประดับยศด้วยตัว T ต่อท้าย ซึ่งตัว T ก็จะย่อมาจาก Trading Alert นั่นเองนะคะ ทีนี้การติด Cash Balance เนี่ยก็หมายความว่าเราจะต้องใช้เงินสดในการซื้อขายหุ้นตัวนั้นเท่านั้นนะคะ ก็เป็นมาตรการที่ลดความร้อนแรงของราคาหุ้นค่ะ เปรียบเสมือนหุ้นตัวนี้ได้ถูกขังคุกเอาไว้แล้วนั่นเองนะคะ คำต่อมาก็คือคำว่าหวีหรือว่าซี่หวีนะคะ หมายความว่าหุ้นตัวนั้นเนี่ยราคาไม่ไปไหนเลยนะคะ ขยับขึ้นลงอยู่ หนึ่งถึงสอง ช่อง มันถ้าเราไปดูกราฟนะคะ มันก็จะเป็นทำซี่หวีอย่างเงี้ยค่ะ หวีผมได้สวยเลยนะคะ เป็นระเบียบมากๆค่ะ คำต่อมาค่ะ คือสำนวนว่าถอยมารับนะคะ ก็คือเหมือนราคาหุ้นตัวหนึ่งเนี่ยที่เราเล็งไว้นะคะ อาจจะปรับตัวขึ้นไปแล้ว ทีนี้เขาย่อตัวลงมานะคะ เป็นจุดให้เราเข้าไปซื้อได้นะคะ ก็คือการที่เขาถอยรถมารับเราที่อาจจะตกรถไปก่อนหน้านี้นั่นเองนะคะ แต่ก็ต้องระวังด้วยนะคะ อาจจะมีอีกกรณีหนึ่งที่เราเห็นหุ้นตัวนี้ราคาขึ้นไปแล้ว แล้วเราก็ดีใจที่เขาปรับตัวลงมารับเรานะคะ เราก็รีบขึ้นรถ แต่กลายเป็นว่าหุ้นตัวนั้นราคาลงไม่หยุดค่ะ ก็หมายความว่าเราถูกถอยมาทับนั่นเองนะคะ ก็คือแทนที่เขาจะแค่มารับเรา เขาเขาทับเราไปเลยนะคะ คำต่อมาก็คือคำว่าช้อนนะคะ ซึ่งหมายความว่าเราช้อนซื้อหุ้นในตอนที่ราคามันย่อลงมานะคะ แต่ถ้าราคาหุ้นย่อลงเรื่อยๆเรื่อยๆไม่ยอมหยุดนะคะ เราก็อาจจะช้อนจนช้อนหักได้นะคะ หมายความว่าไม่มีกระสุนเหลือที่จะช้อนต่อแล้วนะคะ มีอีกคำหนึ่งที่คล้ายๆกันนะคะ ก็คือคำว่ารับมีดนะคะ หมายความว่าเราคิดว่าราคาหุ้นตัวนี้ลงมาในจุดที่น่าพอใจแล้วเราก็ซื้อนะคะ ปรากฏว่าหุ้นก็ยังลงต่อลงต่อลงต่อ หมายความว่าที่เราซื้อมาเนี่ยกลายเป็นรับมีดมาแทนนะคะ ทำให้เราบาดเจ็บได้นะคะ คำต่อมานะคะก็คือการนั่งทับมือนะคะทำไมต้องทับมือเนาะบางทีเราอยู่ในสถานการณ์ที่เรารู้สึกว่าแบบเออไม่ดียังไม่ควรเสี่ยงหรือตลาดไม่ดีอาจจะเสี่ยงเกินไปแต่เราก็อยากเล่นนะคะเราอาจจะเปิดจอไว้แล้วก็เฝ้าดูแต่ว่าเราไม่อยากเสี่ยงเราก็นั่งทับมือแบบนี้นะคะมองมองจอทำตาปริบๆแต่ว่าไม่เอาฉันยังไม่เล่นฉันยังไม่เล่นฉันจะไม่ขาดทุนฉันจะไม่ดอยอย่างนี้ <laughs> อาการประมาณนี้นะคะ สำหรับคำสุดท้ายที่จะนำมาเสนอนะคะก็จะเป็นสำนวนเช่นเดียวกันนะคะลูกช้าจ่ายรอบวงค่ะก็จะใช้กับหุ้นซิ่งนะคะที่มีการเล่นอยู่ในช่วงระยะเวลาหนึ่งเท่านั้นเองเหมือนการกินเลี้ยงนะคะแล้วก็ถ้าเราซื้อหุ้นตัวนั้นไว้แล้วเราขายช้าเนี่ยหมายความว่าเพื่อนๆที่ร่วมกินโต๊ะกันนะอาจจะกลับออกไปหมดแล้วนะคะแล้วเราก็อาจจะต้องรับผิดชอบบิลค่าอาหารของทุกคนนะคะเปรียบเสมือนว่าเพื่อนๆนักลงทุนเนี่ยได้ขายทำกำไรไปหมดแล้วนะคะจนราคาหุ้นเนี่ยร่วงลงมาแล้วเราก็ได้ขายขาดทุนแทนนะคะแทนที่จะได้กำไรค่ะเพราะฉะนั้นถ้าจะเล่นหุ้นประเภทนี้ก็ลุกให้ไวนะคะกลับบ้านให้ทันค่ะ ก็ครบไปเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับศัพท์หุ้นที่เพิร์ดคัดมาและคิดว่าน่าจะเป็นที่น่าสนใจต่อเพื่อนๆนะคะ สำหรับเพื่อนๆที่มีศัพท์หุ้นอื่นๆ หรือเนื้อหาอื่นๆ ที่อยากให้เพิร์ดนำมาพูดคุยหรือนำเสนอให้ฟังก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้นะคะ สุดท้ายนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe ช่อง Money Hero เพื่อติดตามสาระดีๆ จากพวกเราทีมงาน Money Hero ด้วยนะคะ วันนี้ขอบคุณมากๆนะคะ บ๊ายบาย